สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมากับคลิปดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตั้งแต่มกราคมนะคะ หกสี่ ไปจนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเรื่องของการงาน การเงินโชคลาภ และก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ ดูกันเป็นแนวทางนะคะสำหรับคนเกิดปีวอกนะคะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดปีวอก คนเกิดปีวอกหลายๆท่านดวงชะตาแตกต่างกันไปนะคะ การกระทำของเรามีสิทธิ์ทำให้มีโอกาสทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ ไพ่ดีทำให้ดียิ่งขึ้นไป ไพ่ออกมาเป็นลบนะคะ เตรียมพร้อมรับมือผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ เริ่มกันที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนเลยนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ สองถ้วย <coughs> สี่ไม้นะคะ เก้าเหรียญแล้วก็ Judgment สำหรับคนเกิดปีวอกถือว่าเป็นเปิดต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ดีมากนะคะ ไพ่ดีทุกใบเลยนะ ดีทุกใบดีทุกเรื่อง ในเรื่องของการงานก็ถือว่ามีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ตัวคุณเองถึงแม้ว่าความสำเร็จยังอยู่อีกไกล แต่ว่ามันก็เป็นไปในทิศทางที่ดี เอ่อ เงื่อนไขก็แค่ เราเองนะคะ ในเรื่องการงานยังต้องอดทนนะ ทำในสิ่งที่เราทำต่อไป แล้วก็ในขณะเดียวกัน เขาเรียกว่าต้องเพิ่มพูนประสบการณ์ด้วย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ขยันขันแข็งให้มากขึ้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะคะ การเงินของคุณก็พอไปได้ มันอาจจะไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้หวือหวามาก <coughs> ในเดือนกรกฎาคม แต่ว่า เราเองเราสามารถที่จะ ถ้ามันมีปัญหาจริงๆนะ คนรอบข้างพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลคุณคุณนะคะ คือจริงๆค่าใช้จ่ายของเราส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของครอบครัวแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีปัญหาคนในครอบครัวเราก็ช่วยนะคะ เพื่อนฝูงนะ แฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะ มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดูนะคะ ซึ่งตัวคุณเองคุณก็พอใจในเรื่องของเงินเงินทองทองในเดือนมกราคมไม่มีปัญหาไม่เครียดไม่กดดันเลยนะคะ โชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่น <coughs> ขออภัยนะคะคือโชคลาภเราไม่ได้โดดเด่น แต่ว่ามันก็ไม่ได้สร้างปัญหานะคะ ต่อให้เราไม่มีโชคมีลาภเราเสี่ยงโชคกันสนุกสนุก มันก็ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน นะคะ คุณจะถูกลอตเตอรี่หรือไม่ถูก คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเราก็สนุกสนุกได้นะคะ โชคลาภมาจากคนในครอบครัวนะคะ <laughs> มาจากครอบครัวเรานี่แหละเนาะ ทีนี้ในส่วนของความรัก คนโสดก็ยังโสด แต่ว่าโสดแบบสบายอกสบายใจ <coughs> โสดแบบสบายอกสบายใจ คือไม่ได้เครียด ไม่ได้กดดัน ก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยนะคะ ทำมาหากินของเราไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงนะคะ สบายใจดี ส่วนคนมีแฟนเนี่ยอาจจะมีข่าวดีได้นะคะ หนึ่ง นะข่าวดีในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงาน ซึ่งบางทีอาจจะกระทันหันด้วยซ้ำ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เซอร์ไพรส์ เอ่อ ขอมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างความรักคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ แล้วก็ต่อให้คนที่สมมติว่าเราคบกันมาแล้วมันมีปัญหามาก่อนหน้านะ เดือนนี้มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆเลยค่ะ มาดูกุมภาพันธ์บ้าง สิบเหรียญ อู้ งานโดดเด่นมากนะคะ <coughs> อัศวินไม้ เจ็ดถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย แล้วก็ แปดเหรียญ ในเรื่องของการงานโดดเด่นสุดๆนะคะ ความสุข ความสมหวัง ความสบายใจ ความสำเร็จ ชัยชนะ ความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดี ดีกว่าเดือนที่แล้วเยอะมากนะคะ ส่วนการเงินเงินก็ยังคงมาจากการทำงานนะ เพราะฉะนั้นคุณยิ่งทำงานได้ดีมากขึ้น เงินคุณยิ่งจะได้มากขึ้นนะคะ แต่ต้องพยายามที่ประหยัดอดออมด้วยนะคะ เอ่อ เราขยันหาเงินแล้วเราก็ต้องวางแผนการเงินดีๆ แล้วทุกอย่างจะดีนะคะ เงินกับงานสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่า เอ่อ เงินคุณจะดีขึ้น เพราะว่างานคุณดีขึ้น ยิ่งถ้าสมมติว่าคุณค้าขายหรือทำธุรกิจอยู่กับครอบครัวเงี้ย มันจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เอาเป็นว่างานเงินไม่มีปัญหาเลยนะ โชคลาภก็ยังคงไม่ได้โดดเด่นนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองนะ เอ่อ ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนี่แหละ คือ เราอยากได้ไง เราอยากได้ เราอยากมี เราอยากได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะจัดไปเยอะหน่อยในเรื่องการเสี่ยงโชค เพราะฉะนั้นเบาๆหน่อยนะ ฝากคนเกิดปีวอกนะคะ เบาๆหน่อยนะ เดี๋ยวอย่า อย่าใช้จ่ายกับเรื่องนี้มากเกินไป เพราะบางทีมัน มันจะอยู่เป็น เป็นแบบเหมือนกับเราคิดว่าโอ้เนี่ยตัวนี้เด็ดมาก เราได้เลขเด็ดๆมาแล้วก็จะจัดใหญ่เลยนะคะ เพลาๆมือ <coughs> ทีนี้มาดูความรักกันบ้าง ถือว่าได้ไพ่ที่ดีมาก หนึ่งถ้วยเจอคนถูกใจนะคะ มีตัวเลือกหลายคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีคนที่เราถูกใจอยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเป็นกุมภาพันธ์ที่มีความสุขนะ วาเลนไทน์ของคุณจะมีความสุขมากนะคะ เออ สดชื่นไงนะ มีคนคุย แล้วเราก็มีความสุขถูกใจ เรามีโอกาสพัฒนาด้วยนะคะ ส่วนคนมีแฟนแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ดีแล้วก็มั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะคือมันจะนิ่งเกินไปนะ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะต่างมุ่งมั่นโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว หาเงินหาทองสร้างความมั่นคง คือบางทีคุณอาจจะมีเป้าหมายของคุณกับแฟนว่า เอ่อ เก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านซื้อรถอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อความมั่นคงอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันนิ่งไปบ้าง ก็ต้องทำให้มันตื่นเต้นหวือหวามากขึ้นหน่อยนะคะ มาดูมีนาคมค่ะ อ้าว มาแปดดาบ งานก็เดือนนี้ค่อนข้างมีปัญหานะคะ การงาน การเงิน โอ้ สำหรับคนเกิดปีวอก มีนาคมเป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวัง ระมัดระวังทุกเรื่อง ในเรื่องการงานเจอสภาวะหยุดชะงักหลังจากมกรากุมภามาดีโดยตลอดนะคะ มีนาเจอสภาวะหยุดชะงักเจอปัญหาที่บางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากเราคุณทำดีแล้ว แต่ทีเนี้ยคนรอบข้างอาจจะมีเรื่องของความบกพร่องโน่นนี่นั่น สร้างปัญหาซึ่งคุณจะต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนหรือลูกน้องบริวารนะคะ อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนเกิดปีวอก ถ้าคุณเป็นหัวหน้าแล้วคุณมีลูกน้องนะคะ มีนาคมเข้มงวดระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างนะ อย่าให้มีข้อผิดพลาด ถ้าเราป้องกันได้นะ ปัญหามันก็จะไม่เกิดนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความก้าวหน้านะ ไม่ต้องคาดหวังมากนะ ในเรื่องของความก้าวหน้าในเดือนมีนาคมในเรื่องของการงานนะ มันจะเจอภาวะปัญหาอยู่ชะงัก คือมันเป็นเขาเรียกว่ามันมันมันอาจจะเป็นคราวซวยด้วยในภาษาบ้านเราอะนะคะ เออทำอะไรมันก็ดูติดติดขัดขัดไปหมด เพราะฉะนั้น เอ่อ ถือว่าตั้งสติดีๆ และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป มีปัญหาอะไรแล้วก็ค่อยๆแก้ค่อยๆจัดการไปทีละเปราะทีละเปราะไม่ต้องมามัดรวมแก้นะคะ ทีละปัญหาทีละปัญหาแยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแยกแยะออกไปนะ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างง่ายขึ้นดีขึ้นด้วยนะคะ เตรียมพร้อมเอาไว้เนาะ ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเรานะอันนี้มันเหมือนแผนที่เนาะ เออ มันเหมือนแผนที่ เพราะฉะนั้นเราจะไปสู่จุดไหนเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าด้วย การเงินก็มีเรื่องต้องกังวลใจนะ อาจจะกังวลใจไม่ใช่แค่วันนี้ ไม่ใช่แค่เดือนมีนาคม แต่คุณกังวลใจไปจนถึงแบบ เออ ช่วงกลางเดือนจะเป็นยังไง เนี่ย ฉันมีโครงการว่าจะไปทำโน่นทำนี่ มันจะมีปัญหาไหม คือเราคิดในแง่ลบไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังความรู้สึก แล้วก็อารมณ์ของตัวเอง มันเหมือนเราเจอหลายเรื่อง มันก็เลยทำให้เราแบบว่าค่อนข้างกังวลใจ เพราะฉะนั้นมองในแง่ดีด้วย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปในแต่ละวันแต่ละวันนะคะ เอาตัวรอดของเดือนนี้ก่อน วางแผนการเงินในเดือนนี้ก่อน แล้วก็เดือนต่อๆไปค่อยว่ากันนะคะโชคลาภไม่โดดเด่นไม่มีค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ คือจริงๆแล้ว เอ่อ เบาๆเล็กๆก็ไม่อยากให้เสี่ยงโชคในช่วงเดือนมีนาคมผ่านได้ผ่านเลยนะคะ การเสี่ยงโชคเนาะ การเงินมันมีปัญหาพอแล้วนะคะ ในส่วนของความรักคนโสดหลังจากเดือนที่แล้วมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยแล้วเรารู้สึกดีนะคะ เดือนนี้น่าจะมีปัญหาในการพัฒนา มีหลายสิ่งหลายอย่างทำให้เรารู้สึกว่าเออคงไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะ คงคุยต่อไม่ไหวแล้วนะคะ อาจจะเป็นด้วยตัวปัญหาตัวเราเอง หรืออาจจะเป็นปัญหาจากคนที่เข้ามาคุยนะคะ ทำให้เรารู้สึกเออผิดหวังเสียใจ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง แต่ทีนี้จะแก้ไขได้ไหม ก็แค่ปรับที่อารมณ์ความรู้สึกเรา คือถ้าสมมติว่าอย่างเดือนที่แล้ว กุมภาพันธ์มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุย สิ่งที่ทำได้คือเราไม่ต้องคาดหวัง เราก็คุยสนุกสนุกคุยแบบว่าเรียนรู้กันไปโดยไม่ต้องคาดหวังว่า เออเนี่ย คนนี้แหละฉันถูกใจและฉันต้องเป็นแฟนกับเขานะ คนคนนี้จะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ เราไม่ต้องคาดหวัง พอไม่คาดหวังมันก็จะไม่ผิดหวัง เพราะว่าเราก็คุยเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นลดความคาดหวังเราลงจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดหวังมาก อาจจะเกิดปัญหาขึ้น คนที่เราชอบเขาอาจจะแบบว่าเออ เอ่ออยู่ดีๆหายไปหรืออยู่ดีๆแบบว่ามีความขัดแย้งกันนะทำให้ห่างๆกันไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องผิดหวังมากนะคะ อันนี้ฝากไว้เนาะ ส่วนคนมีแฟนความสัมพันธ์ยังนิ่งๆอยู่นะคะเอ่อแต่ก็อยากจะเตือนว่าอย่างเดือนที่แล้วอ่ะมันได้ไพ่น่าจะเป็นแปดเหรียญซึ่งบ่งบอกที่แม่หมอบอกว่าต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะแล้วมันจะนิ่งๆไปนิดนึงเดือนนี้ยังคงนิ่ง ปัญหาของคนเกิดปีวอกกับแฟนคุณคือต่างฝ่ายต่างเอาใจใส่ในเรื่องงานเรื่องการหาเงินนะทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนเดิมมันนิ่งมันไม่คืบหน้าเราอ่ะไม่เบื่อเพราะเรารู้สึกว่าเออเราชอบแบบนี้ <coughs> บางคนชอบทำอะไรแบบเดิมๆกินข้าวล้ำเดินไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบความหวือหวารู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบแบบนั้นนะแต่เราไม่รู้แล้วว่าแฟนเราอาจเขาอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้แฟนเอาเราอาจจะอยากต้องการความตื่นเต้นต้องการความหวือหวาต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีชีวิตชีวามากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับนะคะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าอีกสามเดือนนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมษายนค่ะ สองเหรียญ The Lover แล้วก็เก้าไม้นะคะเด็กไม้อ๋อดีขึ้นกว่าดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ไม่มีไพ่ดาบขึ้นมาเลยนะบ่งบอกถึงว่าบางทีอุปสรรคหนักๆก็ไม่มีนะเรื่องเครียดเรื่องกดดันไม่มีละหายไปละนะคะในเรื่องของการงานนะคะรู้สึกเหมือนกับว่าเราก็ประคับประคองได้จากปัญหาที่เกิดขึ้นเดือนที่แล้วนะแต่ว่าปัญหาไม่ได้หมดไปหมดเลยนะคะไม่ได้หมดไปหมดเพียงแต่ว่าเราเองเราสามารถเอาอยู่เนาะเออประคับประคองผ่านไปได้เดือนนี้สิ่งที่ต้องเอ่อพยายามควบคุมคือจัดสรรเวลาจัดลำดับความสำคัญของงานนะคะอย่ารับงานมากจนเกินไปหรือถ้ามันมีงานในมือล้นมืออยู่แล้วคุณก็ต้องวางลำดับให้ดีว่างานไหนสำคัญทำก่อนนะคะจัดระเบียบดีๆแล้วก็จัดสรรเวลาดีๆแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้คุณจะจัดการได้นะคะ เรื่องของการเงินดีขึ้นนะคะมีความช่วยเหลือเข้ามานะแล้วก็บางทีถ้าสมมุติว่าเอ่อคือบางทีมันมันมี โอกาสในการทำเงินใหม่ๆเข้ามาด้วยแหละนะคุณก็มีไอเดียใหม่อยากจะทำนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าเดือนนี้จะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราจะใช้เงินค่อนข้างเยอะตามใจตัวเองอาจจะเป็นไปได้ว่าเดือนที่แล้วเรากังวลไงเดือนนี้พอสบายใจขึ้นเงินเข้ามาดีขึ้นก็อ่า ใช้เยอะหน่อยตามใจตัวเอง ปาร์ตี้เยอะหน่อยนะ เที่ยวเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ก็รัดเข็มขัดไว้หน่อยนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเดือนต่อๆไปมันจะเป็นยังไงนะคะ อนาคตยังไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆด้วยนะคะ โชคลาภก็ยังคงไม่โดดเด่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็เบาๆหน่อย เดือนที่แล้วห้ามนะคะ เมษายนไม่ต้องเสี่ยงโชคนะ เสียเงินเปล่าๆนะคะ ส่วนเมษายนนี่ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ พอได้สนุกแค่นั้นเองนะคะ มันไม่โดดเด่น ในส่วนของความรักนะคะ เอ่อ จากเดือนที่แล้วเครียดกดดันไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ไม่สบายใจเลย เดือนนี้น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะ อาจจะมีคนคุยใหม่ การเริ่มต้นใหม่เข้ามานะ คุณเองคุณรู้แล้ว คราวนี้ไม่คาดหวังละ <laughs> เมษายนเนี้ยสบายๆนะ โฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่า มีคนคุยก็คุย แต่ว่าฉันยังไม่เอาจริงเอาจังนะคะ ไปเรื่อยๆ ดูกันไปยาวๆ ส่วนคนมีแฟน งานหนัก ความสัมพันธ์ยัง ยังไม่พัฒนา ยังไม่คืบหน้านะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด เรารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเพราะงานเราก็เยอะ และความสัมพันธ์มันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องแบกแบกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ต่อให้มันไม่เป็นอย่างที่คิด แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ได้ ก็ต้องประคับประคองกันให้ดีที่สุดนะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ The Hierophant นะคะ แปดถ้วย สามถ้วย Wheel of Fortune แล้วก็ราชินีดาบ ในเรื่องของการงานถือว่าก็ราบรื่นนะคะ ราบรื่น ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถจัดการได้นะคะ แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะ ตอนนี้เริ่มกลับมาแบบว่าอยู่สภาวะปกติละ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะ ให้คำแนะนำ มีคนคอยช่วยเรานะคะ คือจริงๆแล้วก็ เอ่อ อาจจะเป็นกับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นน่ะ แต่ถามว่าโดดเด่นไหม มันก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะ ก็ยังคงแบบว่าต้องประคองตัวต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราต้องหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราทำ จะทำอะไรก็ปรึกษาหารือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขาเชี่ยวชาญมากกว่าเราจะทำให้งานเราไปได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนการเงินไม่ได้ดั่งใจค่ะนะคะ ต้อง ต้องพยายามที่จะ เอ่อ แก้ มันมี มันจะมีปัญหามาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ แค่ทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ ประมาณเนี้ย อาจจะต้องการ เราอาจจะต้องการยอดเงินที่เยอะกว่านี้ แต่ว่ามันเข้ามาแค่นี้ ประมาณนี้ก็ ก็ต้องแบบว่าวางแผนดีๆนะคะ ให้รัดกุมเนาะ โชคลาภไม่โดดเด่นมาก แต่ว่าก็ถือว่าสามารถที่จะ เอ่อ ถ้าสมมติว่าเรา เราเป็นคนที่พื้นดวงดี ทำบุญมาเยอะนะคะ ทำบุญมาเยอะ แล้วก็ ได้มีโอกาสได้สวดมนต์ไหว้พระขอพรอะไรต่างๆนานา ก็มีโอกาสจะมีโชคมีลาภ จะเสริมดวงโชคลาภเราอยู่นะคะ โชคลาภมาจาก เอ่อ เพื่อนฝูงคนในครอบครัวนะคะ ประมาณนี้แหละเนาะ อืม ก็ถือว่าอาจจะสามารถที่จะปรับดวงให้แบบว่าเสริมโชคลาภได้นะคะ ทำบุญนะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรประมาณนี้นะคะ นะ ทีนี้ในส่วนความรักคนโสด โอกาสใหม่ๆก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ คุณเองคุณมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุยอยู่นะ บางท่านอาจจะถึงขั้นแบบว่าเออตกลงปรงใจว่าเออฉันคบกับคนนี้เป็นแฟนดีกว่าประมาณเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะจะคบกันไปได้จริงจังหรือเปล่านะ จะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่ามันมีการพัฒนาแน่นอนนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ โอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆเข้ามานะ ทำให้แบบว่าจริงๆเราต้องเตรียมพร้อมหน่อยนะคะ คนโสดปีวอก อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะคะ เคยแต่งตัวแบบนี้ทำผมแบบนี้นะคะ แต่งหน้าแบบนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยน มันจะเสริมสร้างความมั่นใจของเรามากขึ้น แล้วก็จะดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามา คนใหม่ๆเข้ามานะคะ ฝากไว้เนาะ ในส่วนของคนมีแฟนเนี่ย ตึงเครียดหน่อย บอกแล้วว่าเราไม่ค่อยได้สนใจกัน เพราะฉะนั้นพฤษภาคมนี้อาจจะมีปัญหาตึงเครียดนะ มีปากเสียงเล็กๆน้อยๆ มีเรื่องที่ต้อง เอ่อ เคลียร์ต้อง เอ่อ คือมันไม่ราบรื่นเท่าไหร่อ่ะ ด้วยความที่พอได้ไพ่ดาบมันต้องไม่ราบรื่น เราอาจจะรู้สึกว่า เออ มันมีปัญหาต้องจัดการ มันมีเรื่องต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเราประคับประคองความสัมพันธ์ดี ทำให้มันแบบว่า เอ่อ มีการปรับเปลี่ยนบ้างนะ มีชีวิตชีวามากขึ้น ปัญหาในเดือนพฤษภาคมอาจจะไม่เกิดนะคะ หรือถ้าเกิดก็จะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กน้อยที่สามารถจัดการได้ง่าย เพราะฉะนั้นฝากเตือนกันเอาไว้เนาะ คนเกิดปีวอกนะคะ มิถุนายนค่ะ สี่ดาบนะคะ เดือนนี้งานกลับมานิ่งอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนสำรองเอาไว้ งานนิ่งเพราะอะไรคนเกิดปีวอกในเดือนนี้ งานนิ่งเพราะว่าคุณเหนื่อย คุณทุ่มเทมาเยอะ เจอมาเยอะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ออกจะเหนื่อยๆ และเราเองเราก็จะจะอืดขึ้นอ่ะ คือเหมือนกับพอมันเหนื่อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากพัก อาจจะต้องมีลาพักร้อนบ้าง นู่นนี่นั่นบ้างนะคะ เพื่อที่จะชาร์จแบตใหม่นะ ชาร์จพลังกายพลังใจ แล้วก็อาจจะต้องประเมินแผนงานของเราว่า ตกลงไอ้ที่ผ่านมาน่ะเราทำน่ะมันถูกต้องไหมดีไหมประมาณเนี้ย ต้องใส่ความทุ่มเทใส่ความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ เพราะเราจะเอื่อยลงนะคะ แต่ว่าก็ยังคงไม่ได้หนักหนาสาหัสนะคะ ไพ่ดาบที่ขึ้นมาซึ่งบ่งบอกอุปสรรคก็มีแค่ความล่าช้า ความ ความนิ่ง ความที่แบบว่าอาจจะต้องอยู่เงียบๆนิ่งๆสักพักหนึ่ง อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องของการขยับขยายนะคะ ปัญหามีแค่นี้เองนะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไร ยังคงรันต่อไปได้เรื่อยๆในเรื่องการงาน การเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะต่อเนื่อง คุณยังคงจ่ายเงินแบบไม่อีนังขังขอบ <laughs> ตามใจตัวเองนะคะ คือตอนนี้ถ้าคุณดูคลิปคุณยังนึกไม่ออกหรอก เพราะมันยังไม่เจอสภาวะแบบนั้นนะคะ มันเหมือนกับว่าคือคุณหาเก่ง คือถ้าสมมติคุณมีปัญหาการเงิน คุณก็มีวิธีที่จะไปจัดการจะหาเงินมาจากตรงโน้นตรงนี้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหามาก คือเราเป็นคนลุยๆหาเงินอยู่แล้ว แต่ว่าก็ใช้เก่งด้วยนะคะ มิถุนายนยังคงใช้เก่ง ยังคงใช้ในเรื่องที่มันอาจจะกับใช้ใช้ตอบสนองนี้ตัวเราเองบ้างนะ แล้วก็เพื่อครอบครัวบ้างประมาณเนี้ย แต่ว่ามันจะใช้เยอะเกินไปนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ควบคุมให้ดีนะคะ ควบคุมความอยากของเรานั่นแหละ อยากใช้อยากจ่ายอยากซื้ออยากได้อยากมีนะคะ ในส่วนของโชคลาภไม่ได้โดดเด่นเลยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ไม่ถึงกับว่ามีอะไรมาขัดโชคขัดลาภเราเนาะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเสี่ยงโชคสนุกสนุกนะคะ โชคมาจากคนในครอบครัวนะคะ ลูกหลานบริวารคนในครอบครัวเรานะคะ ก็ หรือบางทีอาจจะมีอีกอีกทริคนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าล่าสุดที่คุณถูกลอตเตอรี่ คุณซื้อจากแผงไหน ซื้อจากเจ้าไหน กลับไปซื้อเจ้าเดิมนะคะ จำได้หรือเปล่านะคะ <coughs> ไม่ใช่เจ้าใหม่ที่คุณเพิ่งจะเจอแล้วก็อ่าลองซะหน่อย ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นเจ้าเดิมที่เราเคยซื้อ แล้วก็อ่าถูกดวงถูกโฉลกกันประมาณนี้อ่ะกลับไปอีกรอบนึงนะคะ ลองพิจารณาดูเนาะจำได้หรือเปล่านะ ทีนี้ในส่วนความรักค่ะ คนโสดก็ยังโสดอะค่ะ คือเรารู้สึกว่ายังไม่เจอคนถูกใจ เราใช้ชีวิตกับงานกับครอบครัวมีความสุขดีแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนคุยมาก่อนหน้า ก็ยังต้องคุยกันต่อไปเรื่อยๆ ต้องเรียนรู้นิสัยกันต่อไปอีก มันมีความแตกต่างระหว่างคุณกับคนที่เข้ามาคุยค่อนข้างเยอะ ซึ่งยังต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันต่อไปอีกนะคะ ทีนี้ในส่วนคนมีแฟน ความสัมพันธ์กลับมาราบรื่นแล้ว เออ ราบรื่น ดี มีความสุข สบายใจ เอาใจใส่กันดีนะคะ แล้วก็คุณเองก็อาจจะคิดถึงอนาคตเนาะ บางท่านหลังจากตกลงปรงใจแต่งงานแต่งการก็อาจจะตกลงใจที่จะมีลูกมีเต้าก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้ด้วยนะคะ โอเค ถือว่าเรียบร้อย <coughs> ไม่ได้หนักหนามากนะคะ นอกจากเดือนมีนาคมที่หนักหน่อยนะ พอถึงใกล้ๆจะถึงเวลาเดือนพวกเหล่านี้นะคะ เราก็ค่อยกลับมาดูอีกรอบก็ได้นะคะสำหรับคนเกิดปีวอก ให้กำลังใจทุกท่านค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ